สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Peek Mai Channel กันอีกเช่นเคยนะฮะ เป็นไงกันบ้างห่างหายกันไปนานเลย เราขอโทษด้วยนะที่เราค่อนข้างไม่เรียบร้อยเพราะว่าเพิ่งแกะท่าเต้นเสร็จเนาะแล้วก็เห็น Oh my god teaser เด้งขึ้นมาก็เลยแบบอุ้ยอยากทำ react teaser บ้างเพราะว่าไม่เคยทำเลยเนาะและไหนๆก็ช่องเราก็ไม่ค่อยอัพอะไรอยู่แล้ว ถ้าใครติดตามมันอยู่ก็จะเห็นละคร2เรื่องที่ลงไปอันนั้นก็จะเป็น Final Project ของเราเนาะมันก็ไม่มีอะไรมาก เพราะว่า ไม่ค่อยได้ทำคลิปหลังๆเพราะว่าเรียนหนัก งานเยอะ จริงๆ แล้วก็ช่วงนี้สถานการณ์โคโรนาไวรัสระบาดเนาะว่าโควิด -19 แล้วก็เป็นห่วงเพื่อนๆทุกคนนะ ว่าสบายดีกันใช่ไหมอยู่บ้านหรือเปล่าเราก็อยู่บ้านเนาะไม่ได้ออกไปไหนเลย ถ้าใครเบื่อๆก็ หาอะไรทำเป็น Master Chef เต้น นอนเล่นเกม blah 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 เนาะก็อยากให้ทุกคนอยู่บ้านนะฮะแล้วก็ จริงๆอ่ะเราตั้งใจว่าจะถ่าย react พรุ่งนี้แหละที่เพลงคำอ่ะแต่พอเราเห็น teaser แบบ เอ้ยอยากทำ react teaser บ้างก็เลยจะมาทำเนาะก็ไม่เรียบร้อยไปหน่อยขออภัยด้วยนะโอเค เรามา ดู teaser พร้อมไหมครับ ตอนเราเห็นแบบ I Trust ใช่ไหมชื่ออัลบั้มแบบโอ้ยแม่มดอีกแล้ววงแม่มดที่แท้ทรู นะฮะ ชอบมากคอนเซปต์ <coughs> เรามา ดูกันเลยดีกว่า ว่าจะได้ยินเสียงนะ <laughs> มือสั่น
Oh God, I was a prisoner of my reason. I wanted to set me free through salvation.
ไม่ขนลุก
No God, there's no need for divine love anymore.
โอ้
Because I'm no longer a prisoner.
เฮ้ยขนลุกอ่ะ เฮ้ยสุดมาก ขนลุกจริง เฮ้ยอารมณ์เหมือนอันนั้นเลยอะ เรา พูดดีป่าวะ ไม่พูดดีกว่าเนาะเฮ้ยดีอะ เฮ้ยหลอนอะ ขอดูอีกรอบนะ โอ้ยอยากดูแล้วอ่ะ เฮ้ยขนลุกมากใช่ไหมพรุ่งนี้ใช่ไหมคำพรุ่งนี้ใช่ปะ เฮ้ยดีอ่ะทุกคน ขนลุกเลย Feel เหมือน Lady Gaga เหมือนกันนะ แบบ อารมณ์คล้ายๆแต่ว่า น่าดูอะ สวย MV โคตรสวยเลยอะ มันค่อนข้างที่จะแตกต่างกับ ที่ผ่านมานะ ที่รู้สึกว่าเฮ้ย MV สวยอะดีอะ นี่ตอนนี้เรายังไม่เห็นแบบ เพลง จริงๆอะนึกออกปะคือถ้าทุกคนฟังไอ teaser มันก็จะมีแค่คำพูดนี้ใช่ไหม แต่ว่าอยากฟังเต็มเพลงแล้วอะโอเค รอดู ไปทุกคนอย่าลืมติดตามนะฮะ G-I-DLE Oh my god.